เริ่มดิ
เริ่มเลย
ครับ
สวัสดีโตโต้ แนะนำตัวกันค่ะลูก
ก็ สวัสดี
สวัสดีครับ ผมโฟล์คนะครับรับบทเป็นฟี่
ผมโตโต้นะครับ รับบทเป็นมิกนะครับ
เอาไมค์ลงหน่อยลูกอ่ะแป๊บนึงไม่ได้อยู่ในคำถามอ่ะเป็นยังไงบ้าง feedback ล่าสุดเราค่อนข้างอกหักไปแล้วสอง อี พี อี พี สองก่อนหน้านี้
เอาเป็นว่าผมจะทำเป็นไม่ได้ยินนะครับ ที่บอกว่ามิกเขาชอบโอม ก็คือผมจะหลับหูหลับตาไปครับ
อุ้ย เออเป็นไงบ้างทำไมเราหักดิบเขาขนาดนั้น
ก็ผมคงต้องเลือกคนที่ใช่นะครับ
เออ
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเหรอ
ใช่เหมือนที่เชนบอกครับคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
เออ feedback เป็นไงบ้างซีรีส์มาหลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้ว
ก็ ค่อนข้างดีเลยครับผม
เออเออเป็นยังไงบ้าง
ผมก็เศร้าครับ
ทำไมเราถึงแพ้อะ
นั่นสิครับผมว่าผมก็สงสัยว่าทำไมผมแพ้นะ
ทำไมพี่ถามถ้าในชีวิตจริงเราสามารถเอาชนะเขาได้ไหม
เออชนะ
ผมว่าผมได้นะ
ทำไมทำไม
ในชีวิตจริงเขามีลุ้นไหมเขามีสิทธิ์ลุ้นไหม
ทุกคนมีโอกาสหมดครับ
เอ้ย
อุ้ย
เรานี่หลายใจเนอะ
แต่โอกาสก็ไม่เท่ากันไง
ตัวเล็กตัวเอง
เออเป็นไงบ้าง feedback เพราะว่าหลายคนชื่นชมเราสามคนอีกคนนึงเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ฝากเชียร์นะครับ คู่ฟี่มิก ผมว่าต้องมาแรงกว่าแบบโอมิกแน่นอนครับ
เดี๋ยวนะ ผมว่าโอมฟี่มากกว่านะครับ
โอ้โห
ผมเชียร์คู่นี้ครับ
เราจะถอยเลยเหรอมิกเราจะถอยเลยเหรอโอมฟี่เลยเหรอ
ผมเห็นเขาจับมือกันบ่อยอะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เปล่าคือผมตั้งใจจะจับมือเขาแต่ว่าอย่างไอโอมอ่ะมันมาปัดมือผมทิ้ง
อ่า
ผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากจับมือมันเลยด้วยซ้ำ
อ่าแล้วถ้าเขาเชียร์เป็นไงอ่ะเรือผี
โอ้โห
ผมเรือลงนี้นะครับ เอ้ยผมลงเรือนี้นะครับ
ไหวไหม ลงเรือนี้เราเราจะเป็นแบบหัวเรือใหญ่เลยเหรอ
ผมผมหัวเรือทุกหัวเรือเลยครับ
โอ้โห
แต่ทางนู้นนี่เขาไม่ท้อนะกับน้องมิกอะเออเขาไม่ท้อเราพอจะให้โอกาสเขาบ้างได้ไหม
นิดนึงนิดนึง
ผมบอกไปแล้วครับ
ว่าไม่ได้
บอกว่าชอบพี่โอมนะครับผม
บอกบอกชอบพี่โอมไปแล้วไม่เสียใจ
อ่ะอ่ะถ้าในชีวิตจริงเราชอบ character อย่างนี้ไหมในในละครในซีรีส์อ่ะ
เหมือนหมูเด้งอะครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะถ้า character อะชอบพี่หรือว่าชอบ เอ็น เจ
เออ
นี่เขามีความหวังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ชอบคนพูดน้อยครับ
เราชอบคนพูดน้อย
ทำไมเอ็น
พูดน้อยกว่า พูดน้อยกว่าครับ
ทำไมเอ็นเจเขาจะพูดแบบไม่หยุดหรือ
เยอะครับ ไม่ไม่หยุดครับผม
เพราะอะไรอ่ะวัดจากตรงไหนหรือว่าเขา
ไม่ทราบครับพี่ต้องลองอยู่กับเขาดูนะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
แบบพูดแบบไม่หยุดเลยครับ แบบยังไงอะแบบ เยอะแบบ
ไหลเป็นน้ำไปได้ทุกเรื่องครับ
อันนี้คือเสน่ห์ของเขาไง
ใช่อาจจะเป็น character ของเขา
อ่าแต่ว่านี่ โอเคกว่าโฟกโอเคกว่าใช่ไหม
พูดน้อยกว่าครับ
อ่ะระหว่าง เอ็น เจ กับโปเกสใครพูดเยอะกว่ากัน
โอ้โห พี เอ็น เจ เอ้ยพี
เอ็นเจ
เอ็นเจครับ
ครับ
พี เอ็น เจ
ทำไมอ่ะให้ยกไปอันดับหนึ่งใน
อันดับ
ทั้งหมด
อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยในยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยครับ
หนึ่งเลยครับคนเลยเหรอ
ส่วนมากเขาส่วนมากเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
แบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีสาระผมก็เลยไม่อยากจำนะครับ
ก็ ไปไปเรื่อยปะ อย่างแบบสมมุติว่าเขาพูดถึงเรื่องก้อนหินเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอาจจะไปช้างไม่ก็ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า ตัวจริง
เออ
ใช่ไปเรื่อยของจริงเลยครับ
จริงๆมีถามมีมีถามพี่ เอ็น เจ ไหมว่าพูดคนเดียวไม่เหนื่อยเหรอครับ
ผมว่าผมก็ไม่เคยถามนะเดี๋ยวผมไปลองถามดู
เออเออเอออ่ะแล้วแล้วแล้วตอนไหนที่เขาไม่พูดน่ะมันมีไหม
ตอนนี้เขาหลับครับผม
ตอนนอนครับตอนนอนอย่างเดียวเลย
ตอนนอน
ซึ่งก็นอนแป๊บเดียวหรือว่า
นอนกิกนอนเยอะนะ
นอนเยอะอยู่นะ
ไม่เขานอนก็จะละเมอพูดหรือเปล่าเราเคยเห็นเปล่า
นอน
ไม่เคยเวลาผม
ไม่เคย
เวลาผมอยู่กับเขาเวลาเขานอนเขาก็แบบไปเลย
หลับ
มันมีคนเขาแอบสงสัยเขาส่งหลังไมค์มาถามว่าทำไมฟี่ชอบใส่หมวก
อ๋อเพราะว่า
รอดอ
รอดอนะครับ
เราใส่ในเรื่องมันหมวกแดงป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเราดอเรียนที่
ก็คือตอนแรกอะผมผมยาว
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าต้องไปรับทหารนะครับพอออกมาก็เลยผมสั้น
แล้วต้องใส่หมวกนั้นตั้งแต่ อี พี แรกอะนะ
ประมาณกลางๆดีกว่าครับแต่ว่าในหมวกนั้นอ่ะมันมีวิกอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อมีอ๋อใส่เป็นอย่างนี้คุมอย่างนี้เหรอ
ใช่
จะได้ continue ครับผม
จะได้ต่อกัน
อ๋อนี่คือ
แต่ใน อี พี เก้านะครับมันจะมีฉากที่ผมขึ้นไปร้องเวทีแล้วก็ผมสั้นมาออกมาแล้ว
จริงๆมันมันมีคนถามเยอะไหมเพราะว่าทุกคนเพื่อนไม่มีใครใส่หมวกเลย
มีครับมีมีเต็มเลยครับความจริงมีเต็มเลย
ไม่แต่เราจะเห็นแบบโดดเด่นเวลาแบบออกซีนมา
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
เอ๊ะทำไมฟี่ต้องใส่หมวกตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกว่าถือเคล็ด
ใช่ อาจจะเป็น character ก็ได้นะครับ
นึกว่าปีนี้พี่เป็นนี่มาริโอหมงเห็ด
อ่ะซีซีนใน เอ็ม วี แบบภาพเนอะเขามีออกมาแล้วเราเราสองคนเนี่ยคือพยายามตามจีบโตโต้มากเลย
มีครับมี
เป็นยังไงบ้าง
ใน เอ็ม วี จีบอยู่รู้ยังนะครับก็คือผมก็แข่งกับโอมเหมือนเดิมแหละครับก็ต้องรอดูว่าใน เอ็ม วี อ่ะใครจะชนะ
อ่า
เฮ้ย
เอ็มวี
เราเราหวั่นไหวบ้างไหมที่เขาลุมๆจีบกันแบบใน เอ็ม วี ภาพที่ออกมา
ผมรักเดียวใจเดียวครับผม
อันนี้คือ
รักตัวเอง
ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง
เอออันนี้ก็จะ feel เก่งเหมือนกัน
เออแล้วทำไมโตโต้ถึงไม่อยากเรียนกับพี่ เอ็น เจ ในวิธีการแบบว่าพูดคนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ครับ
เคยศึกษามาว่าเออถ้าอยากพูดเก่งเหมือนพี่ต้องทำยังไงหรือ
เพราะผมอยากอยู่เงียบๆดีกว่าครับไม่อยากเดี๋ยวพูดเยอะเกินครับ
ตอนนี้อ่ะพี่ เอ็น เจ ด้วยความเป็นพี่เรามีอยากอะไรเป็นตัวอย่างไหมเราเป็นน้องเล็กที่สุดใน
เขาเขามีมีตัวอย่างที่ดีของพี่เอ็นเจอะไรให้เราตามบ้าง
ยี่สิบเจ็ดคน หนึ่งอันหนึ่งอันต้องคิดได้
หนึ่งอันอ่ะ
เนี่ยถ้าคิดงานอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นอะไรดีอะ
ถ้าพี่อาจสมมติถ้าพูดถึงความดีของพี่
ทุกท่านเลยนะครับอีกสัก
เอ็นเจหนึ่งอัน
อ๋อความดีเหรอครับ
ครู่งานของเราจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับกับ Merryville Light Up Christmas Tree Celebration
ความดีเหรอ
สองพัน
คำถามมันยากไหม
ยี่สิบห้า
ช่วยช่วยคิดหน่อยได้ไหม
คำถามมันยากไหม
ก็ได้อะ
ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วประจำที่ด้านหน้าเวที
เอาแบบเอาการเอางานก็ได้ครับ
อ่า
อ๋อการทำงานเขาเป็นคนมุ่งมั่นครับผม
ได้เลยนะครับ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
แบบ
ทำเวลาทำงานที่
เรามี
ตั้งใจทำงาน
ทำงาน
พื้นที่
ใช่
จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆสื่อมวลชนท่านใด
นี่โฟกก็ช่วยเต็มที่แล้วนะ ช่วยเต็มที่
เออ
ที่มาถึงงานแล้วนะฮะเรียนเชิญที่บริเวณที่เราจัดเตรียมไว้
อ๋อนึกว่าพี่เอ็นเจเวลาที่แบบซีเรียสเขาจะเป็นคนซีเรียสไงครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็มี moment ที่เขาแบบว่านั่งดูเราพูดเราไลฟ์อยู่เหมือนกันนะตาเยิ้มขนาดนั้นอยู่เหมือนกันนะเขาก็เงียบนะ
ให้ได้เลยนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญทุกท่านนะฮะจับจองเก้าอี้ด้านหน้าเวทีได้เลยครับสักครู่เท่านั้น Merryville Light Up Christmas Tree
ผมก็มีครับ
moment ที่พี่เอ็นเจเขาก็เงียบนั่งดูเราไลฟ์แบบยิ้มหวานอย่าง
Celebration ขอบคุณครับ
ต้องต้องดูในชีวิตจริงครับ
เดียว
เพราะว่าในไลฟ์คนละ character เลยครับ ในไลฟ์ผมพูดไงแต่คือชีวิตจริงคือพี่เอ็นเจนี่คือแบบ เยอะมากครับ เล่นมุกด้วย ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเล่นมุกด้วยครับ
แต่เรือเราแข็งแรงใช่ไหม
น่า
เรืออะไรครับอ๋อ
โตโต้แข็งแรงไหม
ผมว่าแข็งแรงนะ
ลากข้างๆด้วย
ไม่เขาเลือกเราในชีวิตจริงเราต้องภูมิใจ
อ๋อใช่ใช่อ๋อใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่ในละครซีรีส์ไง
อันนั้น
เอ็นเจโตโต้เป็น
สิบห้า
ของปลอมครับ
ไปไม่ได้
เออสิบห้า
ของปลอม
อีพีมันก็จบไปแล้วแต่นี่เราเป็นในชีวิตจริง
อ่ะเป็นไม่ได้ครับ
อ้าวโฟกเขาบอกว่าโฟกโตโต้มันไปได้นะ
จริงครับ นี่เห็นไหมครับผมของจริงครับไม่เหมือนของเก๊หรอกครับ
นี่พี่อยากเห็นพี่อยากเห็นเราอ่ะโตโต้ไปเล่นบทพี่เอ็นเจมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหผมผมไม่ยากนะครับยาก
ทำไมอ่ะ
ผมว่ายากยากเล่นยากมาก
ต้องเป็นต้องเป็น
ไม่
เอ็น เจ เท่านั้นที่เล่นได้ด้วย
ทำไมเราเราถ้าเราต้องเล่นเป็นพี่เอ็นเจเราเล่นมาถ้าบทในของเขาอ่ะ
โหผมก็คงต้องใช้ความพยายามหนักหนาสาหัสเหมือนกันครับ
อ๋อแสดงว่าพี่เอ็นเจเล่นเป็นตัวเองใน
ใช่เขาเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเล่นตัวเองเลยครับ
เขาเล่นเป็นตัวเองเลยเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเองเลย
อ๋อคล้ายๆที่โปรเกรสเล่นเป็นโปรเกรสในเรื่อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อต้องชิงรางวัลนาฏราชแล้วอ่ะ
แต่ โปรเกรสอาจจะมีเป็นโน่อยู่บ้างแต่ว่านี่คือ
เออ
เอ็น เจ ทั้งเรื่องเลยครับ
ก็คือเอ็นเจ ครับ เอ็นเจ
เออ
ก็คือโอม เอ็น โอ ก็คือ เอ็น เจ
เอ็น เจ ก็คือ
เจเท่ากับโอ
โอม
เออแล้วแล้วมิกเท่ากับโตโต้ป่ะ
ผมว่าผมชีวิตจริงผมพูดเยอะกว่ามิกนะครับ มิกแบบ
มิกก็จะเขิน
เขินเขินเขินแบบพูดน้อยๆแต่ผมก็พูดบ้างครับ
ขี้เขิน
อ่ะแล้วแล้วโฟกอ่ะเหมือนฟี่แค่ไหน
โหก็ผมว่าฟี่เขาเป็นคนพยายามเนาะขนาดแบบมิกไม่เอาก็ยังจะจีบเขาต่อ
โอ้
อ่ะแล้วนี่ล่ะเราเราพยายามจีบเขาต่อไหมโตโต้เนี่ย
คือผมผมไม่ต้องพยายามก็ได้ครับ
อะไรคือเขามีใจเหรอ
ใช่ใช่ถ้าในชีวิตจริงนะครับ
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวฝากให้แฟนๆลุ้นดีกว่าว่าในเรื่องเนาะกับ เอ็ม วี มันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อาจจะเป็นแบบฟี่มิกก็ได้ ไม่ก็โอมฟี่ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ
ก็ฝากถึงเรือเอ้ยไม่ใช่โอมฟี่จะพูดโอมฟี่ครับฝากถึงเรือฟี่มิกด้วยนะครับก็ผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอนครับ
เต้นเต้นเต้นจีบน้องเลยนะ
ใช่ครับเต้น
มา
main dance ครับเต้นจีบน้องครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ